รถอ่ะก็เดิมก็เดิม เป็นมือแรกของเจ้าของอยู่
ใหม่พี่น้องรถใหม่ รถเองเลย ซิงซิงเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวหามุมถ่ายกัน รุ่นไหนเดี๋ยวมาดูกัน ใส่ของแถมได้ยังไงลูกพี่เดี๋ยวจะขึ้นห่มสิ เสือว่าไรตี ได้หน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาเสือแค่แนวไม่ไม่เล่าเนี้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง มามาทัวร์กับตัวใหม่ของคุณปู่คุณปู่แปลงร่างแล้วนะพี่น้องเด้อ ปู่ตะมูแล้ว พี่โม่พี่โม่ อ่ะ เหยียบดินเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อ ว้าย
เอาเลยเอาลงเองเลยลองเลย
คือนิ่มดีใช่ป่ะท่านนี่ มาลูกพี่ขึ้นไปแล้ว สัมผัสแรกสัมผัสแรก มาทะลุพี่ไหวคู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้ ไหวคู่อยู่เดี๋ยวยังหายัง หาอะไรไม่เจอไปบอกแล้วแม่ รถข่อยคือบ่ติ่งแล้วว่ะ <laughs> รถข่อยคือบ่ติ่งแล้วว่ะ เซฟตี้ใส่ อ๋อ อ๋อ ต้องศึกต้องศึกษาอีกหลายอย่างเลยพี่น้องรถใหม่เนาะ
ว่าท่านได้นั่นเด้
อืมต้องศึกษาหลายอย่างรถใหม่ เราเคยขับแต่แคทแต่อันนี้ไอ้สมิธตมูยังไม่เคยลอง
เออฝากเลย
มามามาคำมาคูมาตักเงินตักคำเข้าบ้านเข้าซอง
นี่ตักครับบ้านเขาร้อง
อืม
มันเป็นหกเจ็ดเอ้ยมันเป็นหกแปด
มาดูพี่มา
เนี่ยปฏิทินปฏิทินมัน
เออ
มันเป็นเขียนมาสองพัน
มือขวดก็ไพ่ลงความเร็วพี่เด้อ เออ แตะดินเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเลย ลงใส่ลงหน้าเลยเด้ เอามาลูกพี่มา ลูกพี่ว่าเอามือหัวเขาให้ออกเลยน้ำเตะ ไปได้ลูกพี่
ได้แล้ว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เศรษฐีตัวนี้มา
อ่า ได้ซื้อไปได้ซื้อไป ไม่เอาลงมาลูกพี่ นี่เราจะให้เดี๋ยวเรากวดกอไผ่ลง เออ เออ เออ
ได้แมวได้เสือ
เฮ้ย
เสือเหลือง
นี่ละได้ไทเกอร์ได้คักแล้ว มาเลยพี่เดี๋ยวพ่อแล้ว บาดแรกกระทางทางเขากัน ม้วนเข้าไปพี่ นกกดแตกบึ้มเหมือนออกแล้ว โอ้คือนิ่มมือดีเนาะลูกพี่เนาะ เศร้าเฮี้ยย่อยเฮี้ยยังล่ะลูกพี่เขาบาดนี่
เขาให้เนี่ยเหรอเจ๊
เจ้าให้เมียแล้วบาดนี่ <laughs> แต่ขับรถไม่แล้ว มามามาตักเงินตักคำเขาบ้านนี่ล่ะเอ้ยคำคำคุ้นคุ้น มาเลยมาเลย ไปลูกพี่เราไปก่อน โอ้ไปไปล่ะไป คุณนะ ได้เลิกได้ยามของดี เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดมีเอฟพร้อมเนี่ย เต็มบ่เต็มบังรถพี่น้องช่วงล่างไม่มีที่ติ นะเข้าบ้านไปที่เรียบร้อย บ่ได้เข้าบ้านดอกนอนหน้านอนหน้า เป็นอีหลานอนหน้า ทางไหนทางไหน บ่ได้เป็นอีหลานอนหน้าแล้วเด้อ อยู่คู่กับคนไหนตี ลูกพี่แกว่าแกจะไม่ เอาหัวลากไปดิ แต่ว่าต้องขี่ขั้นนี้ไปก่อน ไปกับคุณย่าไปก่อนนี่นี่ คุณปู่แปลงร่างแล้ว ปู่แปลงร่างได้รอป่ะพี่น้อง ยังรอเลยเด้นะ ไป สายเหลืองสายเหลือง ไม่แกะกล่อง มาไหน มายินดีกับลูกพี่แก เป็นหนี้ก้อนโต คนเฮาบ่ยอมเป็นหนี้ก็บ่มี บ่เกิดดอกพี่น้องบ่เกิดได้ แต่ใจใจต้องได้ขี่ช้างง่าคือว่าบ่พอใจบ่ได้ขี่ช้างง่าคือเพิ่นว่านั่นล่ะ เอา เอาท่าได้ลูกพี่ อ่า เอาท่านี่บ่ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเดินว่าแต่พันงมน้ำโสยแล้วลูกพี่พี่สบายแล้วลูกพี่กู เจ้าดาเมียได้แล้วเขาว่า <laughs> เมียก็คักเด้อ โอ้ ไปไหนลูกพี่ไปไหนสัมผัสเนี่ย ฮะไปไหนไปไหนสัมผัสแรกไปไหน แจ๋วปะ โอ้ยแจ๋ว <laughs> มามามาดูซีเรียน ไปถ่ายรูปคู่แน่แล้วว่า มามาถ่ายรูป อืม ซีเรียนเท่าไหร่จี เดี๋ยวพี่น้องเมื่อเด้อ รุ่นไหนรุ่นหกบ่ เป็นรุ่นหกว่ะ
ฟันคุณอยู่แท่งเกือบเกือบสี่พันกว่าบาทเนี่ย ครับของผมมันเลยครับ
แมงของแถมมันยัง
ฟันขุด
โอ้ฟันแถมฟันแถมอะไรมั่ง
แถมที่อัดจระบีจระบี
โอ้ กระบอกอัดจระบี
สี่พันพอนะนี่เกี่ยว
ฮะ
สี่พันครับ
ใส่สี่พัน
เข้าไปเข้าไป
อันยังอันยังนี่กระบอกอัดจระบีเตะ
ไอ้ที่อัดจระบี
เออจระบี
พันหา
อืม
จระบีพันเก้า
อะไรอีกกล้องยังดูข้างหลัง ยังข้างใน
จระบี
โอ้จระบีแถมจระบีพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขาจะมาสาธิตที่นะครับ
อืม
จี พี เอส มันไม่ตรงยาย
แม่บอกว่า
<laughs> เห็นว่าตรงแล้วว่ะ
ตรง
ออกจากอบตมาจระเข้ในพันน่ะ
location ไม่ตรงนะเจ๊
แล้วก็ปัก
คือโดยรวมแล้วสวยมาก ว่าเราเลือกออกแบบไม่เตะ
มาจากทานแล้ว
นี่สุดยอดเลยนี่
มามาถ่ายรูปมามา
มาดูสา สาธิตดูมามามาเข้ากล้องดูนี่
แม่มาถ่ายดูนี่ไอ้ย่าดูนี่
เข้า เข้ากล้องเข้ากล้องดู ย้ายเข้าไปย้าย อันนี้
ลูกค้าคนแรกเลยสิเราประเดิมงานนี่
อันนี้ย้ายเข้าไปผมจะให้ให้
ครับ ของแม่ก็จะ
ไป ใส่ตาไปใส่ล่ะ
ตาไปยุ่งใจพวก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่น้องถ่ายรูปแป๊บนึงเด้อ
มาให้ถึงไลฟ์กดไลค์
หนึ่งสองสาม
ส่วนรวมมูด้วยพี่น้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เยี่ยมกดไลค์แล้ว
กดไลค์กดไลค์เยี่ยมแล้วจังหวัดเด็ด อ่า
แมนครับ ก็คือก็คือของเขาเนาะของ
คุณกี้จะคิวลูกพี่ ตะกี้คิว คิวคิวหนึ่งพอดีใช่ไหม
คิวพอดี
อืม
แล้วหนึ่งคิวอยู่ทางในพุ่งกีไปเด้
คิวเสมอปากนี่ดิ
คิวคิวเสมอปากเลยเพราะว่า
คิวเสมอปาก
มันจะมีอยู่สองตัว
ไง
ถ้าเป็นตัวของ
ขันอุ้มมันถีไก่
ญี่ปุ่น
ครับ
มันจะเอ่อศูนย์จุดเก้าเจ็ด
อืม
บ่ถึงหนึ่งคิวแต่นี่เป็นของปุ้งกีไทย อันนี้จะได้อยู่หนึ่งคิวพอดี
อืม เครื่องยนต์นะครับ
ฮะ
เครื่องยนต์ของอะไร
ของอีซูครับ
ของอีซูอันว่า
เครื่องยนต์อีซู
กี่แรงม้า
ร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้า
ร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้า
ตัวท็อป
ตัวท็อปสุดอืม
ครับสองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก
เอฟ หก สองหนึ่งศูนย์ เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก แล้วว่ะใหม่ล่าสุด เดี๋ยวการทำงานเดี๋ยวติดตามกันนะพี่น้องนะ งานทีมงานเดี๋ยวติดตาม คันนี้ เพราะไอ้โม่เพราะว่าในโซนนี้ แกพี่แกยังไม่เคยเล่นเลยพี่แกยังไม่เคยขับแล้วว่าเคยขับตั้งแต่แคท กับ ไอ้ โคมาซูแล้วก็ขับอยู่แล้วก็ ยังก่อนอืมโอเบ โอเบพี่แกขับ แต่รุ่นนี้แกยังไม่เคยขับแล้วว่าเพราะว่าขึ้นไปที่แรกก็ยัง ดูภายในดูภายใน แอร์เย็นฉ่ำไหม โอ้ เดี๋ยวได้ขอก็ขึ้นโอ้ยนั่งส้มรถไม่เพิ่นอู้ เย็นสบายเย็นสบาย safety โอ้ safety เราดูพี่สร้างเขา safety บ่พอว่าหัน ภายในเย็นสบายเด้อพี่น้องเด้อ กินเก๊กยังอยู่ เปิดสรุป อันนี้ก็เปิดได้เพดานเปิดได้ หน้าจอ เดี๋ยวต้องมา มีทางหลังนั่งได้เดี๋ยวมันขึ้นครับน้ำลูกพี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวน้ำลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่เราเห็นงานก่อน มีที่นั่งแล้วเรา สวยสวยสรุปแล้วว่าสวย อ่ะเสียงดังกริบหนึ่ง นี่ อืมมันเน้นๆหน่อยมันดังๆกริบหน่อย รถใหม่ เดี๋ยวทำสัญญากันก่อนพี่น้องเพิ่นมาเซ็นสัญญาอยู่หน้างานเลยเด้ ไม่ต้องลงไปดูรถดูกันในโทรศัพท์เลยทุกวันนี้ซื้อขายกันทั้งโทรศัพท์ ยินดีกับลูกพี่แกด้วย เดี๋ยวทำการ เจิมอีกที่หลัง วันนี้คือรับรถซะก่อน นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ